สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงแป๊บนึงนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ one two three โอเคเนาะ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอโมนะคะ หมอเพียงไพลินวรดิถีนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำ SAFE Fertility Group สาขาอมรินทร์และก็สาขาศรีราชาค่ะ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องปัญหาของเยื่อบุโพรงมดลูกที่พบบ่อย ระหว่างที่หมอกำลังเตรียมจะย้ายตัวอ่อนนะคะ ที่วันนี้เราจะพูดเรื่องนี้กันเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไข้เข้ามาหาหมอมาปรึกษาหมอบ่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ของที่นี่เองหรือว่าเป็นคนไข้ของที่อื่นที่มีตัวอ่อนอยู่ที่อื่นแล้วระหว่างเตรียมผนังมดลูกมีปัญหาไม่ได้ย้ายสักทีนะคะ ก็มาปรึกษาว่าทำยังไงต่อไปดีนะคะหมอก็คิดว่า เฮ้ยเราเจอคนไข้ประเภทนี้บ่อยเราคิดว่าน่าจะพูดเรื่องนี้ให้คนได้มีความรู้กันนะคะ ว่าเฮ้ยเกิดจากสาเหตุอะไรแก้ไขได้ยังไงดี นะคะ เอาล่ะก็ก่อนที่จะไปพูดถึงปัญหาของเยื่อบุโพรงมดลูกหมออยากจะให้ดูรูปของเยื่อบุโพรงมดลูกที่ปกตินะคะ ที่หมอต้องการอยากได้แบบนี้เลยระหว่างที่กำลังจะใส่แบบนี้คือ perfect ที่สุดนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้ อ่ะนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเห็นเป็น3ชั้นสวยเลยนะคะ เป็นขีดบนขีดกลางขีดล่าง แล้วก็เป็นสีขาวดำตัดกันอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าใสสวยเห็น3ชั้น แล้วก็ความหนาเนี่ยวัดจากตั้งแต่ชั้นบนลงมาจนชั้นล่างเนี่ยความหนาเนี่ยต้องการ 8-12 มิลลิเมตรนะคะ ถึงจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้อันนี้คือผนังของโพรงมดลูกที่ปกติที่หมอต้องการนะคะ คือเกิน 8 ไม่เกิน 12 มิลลิเมตร แล้วก็หนา 3 ชั้นสวยแบบนี้ ทีนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้เลยเนี่ย เรียกว่าเริ่มมีปัญหาแล้ว ปัญหาอะไรบ้างคือเฮ้ยหมอหนาไม่ถึง 8 มิลลิเมตรนะคะ เตรียมแล้วได้ 7 มิลลิเมตรตลอดเลยเป็นอะไรไหมนะคะ ถ้า 7 มิลลิเมตรเนี่ยจริงๆแล้วหมอก็เคยย้ายตัวอ่อนที่ 7 มิลลิเมตรมาก่อนนะคะ เพราะว่าทำทุกวิถีทางแล้วยังไงก็ได้มากที่สุดคือ 7 มิลลิเมตรเองนะคะ จริงๆ 7 มิลลิเมตรเนี่ยเรียกว่าพอก้มแก้มย้ายได้นะคะ ก็มีในวิจัยเนี่ยก็พบว่ามีการตั้งอัตราการตั้งครรภ์อยู่นะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยก็ยังพอตั้งครรภ์ได้อยู่แต่ 8 เนี่ยดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรียกว่าบางเลยเนี่ยคือต้องน้อยกว่า 7 6.8 6.9 ก็ถือว่าบางนะคะนะเป็นที่ไม่ใช่ 7 ขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าผนังมดลูกบางแล้วเนี้ยเวลาเราผนังมดลูกบางเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ต้องหาสาเหตุก่อน ทีนี้หาสาเหตุเนี่ยอันนี้จะแนะนำเลยว่าหาสาเหตุของความบางเนี่ยแนะนำว่าให้ส่องกล้องดูในโพรงมดลูกนะคะเนี้ยส่องกล้องคือยังไง ก็คืออันนี้คือมดลูกเราใช่ไหมคะ ข้างในเนี้ยสามเหลี่ยมเนี้ยก็คือโพรงมดลูก ตรงนี้คือปากมดลูก เราจะใส่กล้องเข้าไปในปากมดลูก เข้าไปดูข้างในโพรงมดลูกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทีเนี้ย สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดเลยของการที่ผนังมดลูกบางเนี่ยคือมีผังผืด นะคะมีผังผืดอยู่ข้างในทีนี้คำว่าผังผืดอยู่ข้างในเนี่ยให้เราจินตนาการว่า ผังผืด มันคือหยากไย่หยากไย่คือใยแมงมุมนะคะทำให้แบบมีการติดกันของผนังมดลูกไม่บานออกอย่างเงี้ยมันติดกันถูกเชื่อมออกมาติดกันแล้วก็มีเยื่อใยอยู่เดี๋ยวหมอเปิดรูปให้ดู ผนังมดลูกที่มีผังผืดจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เผื่อจินตนาการกันไม่ออกอ่ะนี่ เนี่ยเป็นเยื่อใยแมงมุมอย่างเงี้ยทำให้ผนังมันแคบ มันทำให้แบบเตรียมยังไงก็ไม่หนาสักทีอย่างเงี้ยค่ะก็คือ มีสาเหตุที่พบบ่อยก็คือเรื่องผังผืดทีเนี้ย เราเป็นผังผืดได้ยังไงทีเนี้ยเวลาคนที่ผนังมดลูกบางเนี่ยให้กลับไปดูประวัติของคนไข้นะคะคนไข้ถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันเคยผ่าตัดในโพรงมดลูกมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการขูดมดลูกขูดเพื่อวินิจฉัยเรื่องเลือดออกผิดปกติประจำเดือนผิดปกติแล้วหมอขูดมดลูกหรือขูดมดลูกจากการที่แท้งลูกไปหมอก็ขูดมดลูกออกมาหรือว่า เคยมีติ่งเนื้อในผนังมดลูกมาก่อนเคยมีก้อนเนื้องอกหมอส่องกล้องเข้าไปตัดติ่งเนื้อหมอส่องกล้องเข้าไปตัดก้อนเนื้องอกทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการผ่าตัดในโพรงมดลูกการผ่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ทำให้เกิดผังผืดได้หมดนะคะทีนี้พอเรามีผังผืดปุ๊บ มันทำให้ผนังมดลูกของเราบางมันไม่พร้อมที่จะใส่ตัวอ่อนใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะไม่ติดเพราะไปติดผังผืดนี้แทนนะคะก็อาจจะต้องพอเราส่องกล้องเข้าไปแล้วเนี่ยการส่องกล้องเป็นทั้งที่การวินิจฉัยเพื่อให้เรารู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นแล้วก็สามารถรักษาไปได้ด้วยนะคะก็ใช้กรรไกรนี่แหละตัดผังผืดพอเราตัดผังผืดแล้วก็เวลาเตรียมผนังมดลูกก็จะหนาได้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาถ้าเกิดบางและไม่มีสาเหตุล่ะ บางจากอะไรได้บ้างนะคะไม่มีสาเหตุหมายถึง ไม่เคยทำอะไรต่างๆเลยไม่เคยผ่าตัดอะไรต่างๆในผนังมดลูกมาก่อนเลยนะคะหมอส่องกล้องเข้าไปแล้วเฮ้ยไม่เจออะไรเลยไม่เจอแม้แต่ผังผืดเลยนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะก็อาจจะเป็น บางก็อาจจะหมออาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเตรียมผนังมดลูกใหม่นะคะเตรียมด้วยวิธีการใช้ยาฮอร์โมนไม่หนาอาจจะใช้ฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนไปใช้วิธีการ เตรียมธรรมชาติไหมรอบธรรมชาติให้ไข่เราเป็นคนสร้างฮอร์โมนเองให้เพื่อให้หนาหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปเป็นใช้ยากระตุ้นนะคะยากระตุ้นไข่เหมือนตอนที่เราเก็บไข่นั่นแหละใช้กระตุ้นเพื่อให้ไข่มีหลายๆใบหน่อยช่วยกันสร้างฮอร์โมนให้มากขึ้นหน่อยนะคะอาจจะสัก 3-4 ใบเพื่อให้ผนังมดลูกหนา สัก7ก้อนแก้มก็ใส่ได้แล้วอะไรแบบนั้นหรือมันจะมีตัวช่วยอยู่เช่นอาจจะมีการฉีด PRP นะคะ PRP ก็คือ Platelet Rich Plasma ก็คือเป็นพลาสมาที่ปั่นออกจากเลือดของเราเป็นชั้นที่มีเกล็ดเลือดสูงนะคะ นะคะก็ ดูดเลือดออกมาจากเราแล้วเอาไปปั่นเพื่อให้ได้ PRP นี้มานะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปอันนี้ปลอดภัยเพราะว่ามันมาจากเลือดเราเองนะคะมันทำให้ไม่แพ้ไม่พบการแพ้ต่างๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันมาจากเลือดเราเองนะคะแล้วฉีด PRP เข้าไปมันจะเป็นทำอะไรบ้างมันจะไปกระตุ้น growth factor ข้างใน ทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมีการ เขาเรียกว่า เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของเยื่อบุผนังมดลูกต่างๆมันทำให้หนาได้ดีขึ้นหรืออาจจะไปปรับปรุงสิ่งแวดล้อมข้างใน environment ข้างในระดับเซลล์เพื่อให้รับตัวอ่อนได้ดีขึ้นถึงแม้จะช่วยให้หนาขึ้นได้เล็กน้อยไม่ได้หนาขึ้นมากอย่างที่คิดแต่เวลาเราใส่ตัวอ่อนเข้าไปปุ๊บอาจจะช่วยทำให้ผนังมดลูกเรารับตัวอ่อนได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของ PRP นะคะถ้าเกิดคนที่ไม่มีสาเหตุอะไรก็ตามเลยไม่มีเลยแต่ว่าเตรียมแล้วบางก็เปลี่ยนวิธีการเตรียมหรือใช้ตัวช่วยเช่น PRP หรือมีอื่นๆอีกนอกจาก PRP ก็อาจจะเป็นพวกการฉีด growth factor เข้าไปเลยนะคะฉีด GCSF ตัวที่เป็นยากระตุ้น growth factor เข้าไปเลยนะคะอันนี้ก็มีอยู่ที่คลินิกเอกชนทั่วไปน่าจะมีหลายที่นะคะที่มีการฉีดตัวนี้เข้าไปในโพรงมดลูกวิธีการฉีดก็คือทำเหมือน IUI เหมือนตอนฉีดเชื้อก็คือขึ้นขาอย่างไม่ต้องโดนยาสลบอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ใส่สายเข้าไป ในปากมดลูกฉีดยาเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะอย่างนั้น ทีนี้ฉีดเนี่ยต้องฉีดตอนในรอบที่เรากำลังเตรียมผนังมดลูกอยู่สมมตินะ ฉีดรอบก่อนที่จะเตรียมผนังมดลูกสมมติเราเตรียมเดือนกรกฎาคมแต่ไปฉีดรอบมิถุนายนอันนี้ไม่ได้ผลต้องสมมติเราจะใส่เดือนกรกฎาคมก็ฉีดในรอบที่เรากำลังเตรียมอย่างเงี้ยแล้วก็อัลตราซาวด์ติดตามไปว่าหนาขึ้นดีไหมนะคะอันนี้คือวิธีการนะคะต่อมา มีน้ำในโพรงมดลูกปัญหาต่อมานะคะเรื่องบางจบแล้วเรื่องบางจากผังผืดบางที่ไม่ใช่ผังผืดช่วยอะไรได้บ้างต่อมาเรื่องมีน้ำในโพรงมดลูกนะคะทีนี้มีน้ำคือยังไงก็คือปกติที่หมอโชว์รูปอัลตราซาวด์เมื่อกี้ที่เป็นรูปของอัลตราซาวด์ปกติให้ดูแลอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ทีนี้ถ้ามีน้ำในโพรงมดลูกเนี่ยจะมีสีดำๆน้ำจะเป็นสีดำเวลาเห็นนะคะอัลตราซาวด์น้ำจะเป็นสีดำนะคะก็จะเห็นมีน้ำแทรกทำให้ไม่เห็นเป็น3ชั้นเห็นเป็น4ชั้นแทนเลยเพราะว่าผนังมดลูกตรงกลางเนี่ยมันถูกแบ่งออกไปด้วยน้ำนะคะมีน้ำเนี่ย สาเหตุที่พบบ่อยของการมีน้ำเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเรามีผังผืดอยู่ข้างในนะคะ มักจะเกิดร่วมกับประวัติเคยติดเชื้อในผนังมดลูกมาก่อนหรือมีการขูดมดลูกมาก่อนหรือว่าทำผ่าตัดต่างๆใดๆในมดลูกมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วมีผังผืดทีนี้เวลามันมีผังผืดก็จินตนาการว่าเป็นเยื่อใยแมงมุมเนี่ยล็อกเอาไว้ทีนี้ปกติแล้วร่างกายเราเนี่ยมันจะผลิตน้ำหล่อลื่นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นข้างในต่างๆอะไรจินตนาการในช่องคลอดเนี่ยมีน้ำหล่อลื่นในโพรงมดลูกเราก็จะมีน้ำหล่อลื่นเหมือนกันทีนี้น้ำเนี่ยที่มันผลิตขึ้นมาเนี่ยมันออกไม่ได้ มันติดเยื่อใยแมงมุมไว้มันก็เลยล็อกเป็นน้ำอยู่ข้างในนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เฮ้ยทำให้ไม่มีน้ำในโพรงมดลูกคุณมีผังผืดหรือเปล่าก็วินิจฉัยและรักษาได้โดยการส่องกล้องโพรงมดลูกเข้าไปดูนะคะหรือถ้าเกิดส่องกล้องเข้าไปแล้วเฮ้ยไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลยไม่เจอผังผืดแล้วก็ไม่มีประวัติการรักษาต่างๆไม่มีประวัติการผ่าตัดต่างๆในโพรงมดลูกมาก่อนแต่มีน้ำมีน้ำจากสาเหตุอะไร ก็อาจจะเช่นจากที่หมอเคยเจอนะก็มีประวัติว่าผ่าท้องคลอดมาผ่าท้องคลอดผ่าตัดซีซ่าเนี่ยแหละนะคะก็มันทำให้ตรงบริเวณแผลซีซ่าเนี่ยมันชอบมีน้ำมีมูกเนี่ยไปขังอยู่ตรงนั้น มันออกไม่ได้มันออกทางปากมดลูกเรามาเป็นตกขาวมาเป็นเมือกเนี่ยไม่ได้มันไปขังอยู่ตรงรอยแผลผ่าตัดซีซ่าทำให้น้ำเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งขึ้นบนวิ่งลงล่างวิ่งขึ้นบนวิ่งลงล่างอย่างเงี้ยได้นะคะอ่ะก็แผลผ่าตัดซีซ่าเกิดจากแผลผ่าตัดซีซ่าได้หรือ เกิดจาก เรามีการติดเชื้อในโพรงมดลูกนะคะติดเชื้อในเยื่อบุโพรงมดลูกของเรามีการติดเชื้อ ทำให้มันผลิตน้ำเหมือนเป็นน้ำเหลืองขึ้นมาหรือเป็นน้ำหนองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมีการติดเชื้อเรื้อรังนะคะซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะก็บางทีก็จะวินิจฉัยได้ทางการส่องกล้องบ้างนะคะเวลาส่องกล้องเวลาเราเจอส่องกล้องเข้าไปแล้วเนี่ยเราเจอแบบอย่างเงี้ย แดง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 อย่างเงี้ยเฮ้ยอาจจะเป็น เยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบก็ได้นะคะอ่ะทีเนี้ยอันนี้เผื่อโชว์ให้ดูหน่อยโพรงมดลูกของเราที่ปกติเวลาส่องกล้องเข้าไปแล้วจะเห็นแบบนี้ โล่งเลยโล่งโจ้งไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่อย่างเงี้ย แดงๆอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นการอักเสบเรื้อรังนะคะมีการติดเชื้ออยู่ข้างในทำให้มีการผลิตน้ำนะคะก็ ถ้าตรวจเจอปุ๊บหมออาจจะให้ยาฆ่าเชื้อไปกินยาฆ่าเชื้อจะรักษาเรื่องน้ำในผนังมดลูกได้นะคะ น้ำก็จะแห้งไปเองนะคะหรือถ้าไม่ได้เกิดจากพังผืดไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เกิดจากไม่เคยผ่าตัดท้องคลอดมาก่อนไม่มีแผลผ่าตัดซีซ่าซะหน่อยอย่างเงี้ยน้ำเกิดจากอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าหมอ จ่ายยาเวลาเราเตรียมผนังมดลูกเนี่ยเรามีทั้งรอบใช้ยาที่ใช้ฮอร์โมนเพียวๆเลยบางทียาฮอร์โมนอาจจะมากเกินไปเวลาเราใช้ยาฮอร์โมนมากๆเนี่ยมันทำให้มีน้ำได้นะคะก็อาจจะไปเปลี่ยนมาเป็นรอบธรรมชาติรอบธรรมชาติเนี่ยจะแห้งกว่านะคะจะผลิตน้ำออกมาน้อยกว่านะคะหรือ ตัวประสบการณ์ของหมอเองนะคะจากประสบการณ์ของหมอเองเนี่ยเคยเจอแบบที่ไม่มีสาเหตุใดๆเลยนะคะเปลี่ยนมาเป็นรอบธรรมชาติก็แล้วยังมีน้ำอยู่นิดหน่อยอย่างเงี้ยหมอปกติหมอก็ทำยังไงบางทีหมอก็ดูดน้ำ1วันก่อนใส่ยังมีน้ำอยู่ก็ดูดน้ำแล้วก็ใส่ตัวอ่อนอย่างเงี้ยก็สามารถตั้งครรภ์ได้เหมือนกันนะคะมีน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ต้องดูดออกมาก่อนเพราะไม่งั้นใส่เข้าไปปุ๊บตัวอ่อนมันก็จะลอยอยู่ในน้ำมันไม่ได้เกาะผนังนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูดน้ำก่อนอ๋อลืมไปมีอีกอย่างหนึ่งคือมีน้ำเนี่ยเกิดจาก ต้องไปดูว่าในท่อนำไข่เรามีน้ำหรือเปล่าท่อนำไข่ตันหรือเปล่าขอให้นิดนึง นี่ท่อนำไข่ที่ปกติ นี่ท่อนำไข่ที่บวมน้ำบวมอยู่เห็นไหมคะทีนี้ท่อนำไข่มีรูต่อกับมดลูก มีรูต่อกับมดลูกอยู่ถ้าเกิดท่อนำไข่บวมน้ำบางทีน้ำในท่อนำไข่เนี่ยมันวิ่งเข้ามาในโพรงมดลูกได้ทำให้มีน้ำได้เหมือนกันนะคะต้องเช็คท่อนำไข่ของเรานะคะว่าเฮ้ยบวมน้ำหรือเปล่าอาจจะเช็คด้วยการทำได้หลายอย่างเลยอัลตราซาวด์เนี่ยจริงๆอาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ถ้าน้ำมันมีน้อยๆนะคะอัลตราซาวด์อาจจะมองเห็น นะหรือว่าถ้าไม่เห็นทางอัลตราซาวด์ไปฉีดสีดูก็อาจทำให้วินิจฉัยได้ ฉีดสีท่อนำไข่นะคะหรืออาจจะเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อาจจะเป็นเอ็กซเรย์แม่เหล็ก MRI ไปเลยอันนี้ก็วินิจฉัยเรื่องท่อนำไข่บวมน้ำได้เช่นกันนะคะทีนี้ถ้าท่อนำไข่มีน้ำจากท่อนำไข่บวมน้ำทำยังไง ต้องตัดท่อนำไข่ทิ้งนะคะสถานเดียวเท่านั้นเลยไม่งั้นน้ำมันจะเข้ามาท่วมตัวอ่อนอยู่เรื่อยทำให้ไม่ท้องนะคะอ่ะ ก็อันนี้เรื่องมีน้ำในโพรงมดลูกนะคะต่อมาเฮ้ยผนังไม่สวยไม่เป็น3ชั้นอย่างที่หมอว่าเลยอ่ะ มันขาวฝ้าตลอดเลยไม่เคยเป็นแบบขาวดำมันฝ้าตลอดเลยไม่เคยเห็น3ชั้นมาก่อนแต่หนาดีนะหมอบอกว่าหนาดีอย่างเงี้ยดีไหมใสดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยต้องบอกว่าผนังมดลูกที่ดีที่สุดเลยเนี่ยจริงๆแล้วคือต้อง3ชั้น3ชั้นสวยเนี่ยเรียกว่าเป็นเกรด A นะคะแล้วก็หนาเกิน8มิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดหนาเกิน8แต่มันฝ้าๆมันไม่เห็นแบบ3ชั้นสวยเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเกิดจากการที่ให้ยาฮอร์โมนมากเกินไปก็ได้นะคะก็อาจจะลองเตรียมใหม่โดยที่ให้ยาน้อยลงหรือเปลี่ยนเป็นรอบธรรมชาติเลย ฮอร์โมนธรรมชาติของเรามันจะค่อยๆขึ้นมันจะน้อยๆอยู่นะคะถ้าเตรียมรอบธรรมชาติแล้วหนาได้ก็เป็นรอบธรรมชาติอาจจะทำให้สวยดีขึ้นนะคะ ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใช้ยาน้อยก็แล้ว แล้วก็ รอบธรรมชาติก็แล้วส่องกล้องก็แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยข้างในดีทุกอย่างแต่พอไม่เคยเห็น3ชั้นสวยเลยก็อาจจะไม่ต้องสนใจมันความหนาเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญที่สุดนะคะอ่ะต่อมาเรื่องผนังไม่สวยเห็นมันขอบขรุขระขอบมันไม่เป็นแบบเรียบๆแบบขีดอย่างเงี้ยเหมือนที่คุณหมอโชว์เลยอะค่ะมันแบบขรุขระขรุขระ ขอบไม่เป็นเรียบๆแบบนี้ขอบมันเป็นยังไงมันขาวๆไปหมดแล้วก็ขยุกขยุยขยุกขยุยก็อาจจะต้องวินิจฉัยโดยการส่องกล้องเข้าไปดูก่อนจริงๆแล้วขอบไม่เรียบขอบขรุขระเนี่ย พบบ่อยเลยนะคะคือติ่งเนื้อในโพรงมดลูก อาจจะมีติ่งเนื้อกระจายอยู่ทั่วๆแล้วติ่งเนื้ออาจจะเป็นสาเหตุของการที่ตัวอ่อนไม่ฝังตัวก็ได้ไปติดติ่งเนื้ออยู่นะคะเพราะฉะนั้น ส่องกล้องตัดติ่งเนื้อก่อนนะคะการที่เห็นขอบไม่สวยขอบขรุขระให้คิดถึงติ่งเนื้อก่อนเลยหรือมีก้อนเนื้องอกเล็กๆส่องกล้องเข้าไปจัดการก่อนนะคะอ่ะ ก็วันนี้เราน่าจะพูดเรื่องปัญหาเยื่อบุโพรงมดลูกที่พบบ่อยกันครบและ บางมีน้ำในโพรงผนังไม่สวยฝ้าขาวหรือว่าขอบขรุขระนะคะอ่ะเท่าที่หมอนึกออกก็ประมาณนี้นะคะก็ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่ามีปัญหา ที่ตัวเองที่ไม่ใช่ปัญหาที่หมอพูดถึงตั้งแต่เราเนี้ยอาจจะเพิ่มเติม inbox กันมาได้หรือว่าคอมเมนต์มาถามหมอได้นะคะหมออาจจะตกหล่นไปนะคะอันนี้ก็เป็นที่หมอจากประสบการณ์หมอเองพบบ่อยๆที่คนไข้มาปรึกษากันบ่อยๆก็ประมาณเท่านี้นะคะก็โอเควันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ